ต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ คุณโจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า เดี๋ยววันนี้ผมมีเทปพิเศษเนาะก็อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟาร์มนี่แหละ แต่ว่าเป็น trick ในการฟาร์มที่สำคัญมากกับตัวอุปกรณ์ของคุณนะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวกันได้ยังไง
ใช่ครับ
อ่า โอเค ทีนี้นะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะว่า Summoner War เนี่ยเป็นเกมที่กินแบตแบตเตอรี่มาก ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่มาหลายก้อนแล้วของผมเองเนี่ยผมใช้ iPhone ห้า ก็เปลี่ยนแบตมาสองก้อนแล้วเพราะเกมนี้นะครับ อ่า
อืม
ทีนี้เนี่ยแน่นอนเลยว่ากิจกรรมส่วนใหญ่ของเกมนี้มันคือการการการลงไปฟาร์มเนาะลงดงลงดันลงไปลงไปฟาร์ม และแน่นอนว่ามันก็จะกินแบตเตอรี่ปริปริมาณมหาศาลเลยเนาะ อ่า ทีนี้สิ่งที่ผมจะนำเอามาแนะนำในวันนี้
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เวลาเราฟาร์มเนี่ยเราก็คงไม่ดูจอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกจริงไหม
ครับ
อ่า และทีนี้คือผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการจูนเครื่องนะครับ ให้ใช้พลังงานต่ำที่สุด แต่ว่าสามารถที่จะยังฟาร์มได้เป็นเป็นปกติ ซึ่ง การทำวิธีนี้คือจะทำให้เครื่องคุณน่ะ เครื่องมือถือของของคุณหรือว่าเป็นแท็บเล็ตของคุณน่ะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้น แล้วก็ประหยัดงบประมาณของคุณในการที่คุณจะต้องเปลี่ยนแบต
อืม อืม
อ่าโอเค เดี๋ยวเริ่มจาก trick แรกก่อนละครับ
คือประหยัดเงินมาเติมตังเกมนั่นเองใช่ไหม
อ่า อันนั้นมันมันมันก็ยังโอเคนะ
เข้าใจถูกไหม
<laughs> ไปคืออย่างอย่างสมมติอย่างอุปอุปกรณ์ของเราเป็นมือถือใช่ป่ะให้การแบบรับสายเข้าออกมันก็เป็นเรื่องสำคัญไงฟีเจอร์อื่นๆอย่างเงี้ยคือบางบางที
อ๋อ
เราเราก็ต้องรักษาเครื่องเอาไว้ให้ได้นานที่สุดนะเนาะเพื่อที่จะประหยัดงบของเราด้วยนะครับ
อืม
อ่าโอเค อันแรกก่อนอ่าเป็นอันที่คุณจุแนะนำเนาะเรื่องลดแสงของ iOS นะครับอ่าคืออันนี้ของผมจะ base บนบน
ครับ
i อ่าบน iPhone นะครับ อันดับแรกคือการปรับแสงหน้าจอนะครับ ให้มันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเนาะอ่าก็อย่างนี้
ใช่
อ่าก็คือ
ก็ผมใช้ในเวลาเดินทางครับแบบว่าขี้เกียจก็จริงๆก็มี power bank นั่นแหละแต่ขี้เกียจแบบเอาออกมาอะไรอย่างนี้ก็ก็ช่วยได้เยอะเลยครับเล่น Summer War แล้วก็เดินทางไป
อืม ครับก็
ก็ save แบตอ่ะ
อืมปรับแสงเนาะอ่าอย่างอันนี้ก็คือผมก็ปรับแสงให้อยู่ในให้หน้าหน้าจอเนี่ยมีแสงที่ค่อนข้างต่ำนะครับ
ใช่ครับ
แล้วอันที่สองที่สำคัญมากก็คือการปรับ option ในในเกมนะครับอ่าก็คือผมไปกดอันดับแรกต้องกดที่ตัว option อ่า set set อ่า setting นะฮะแล้วกดที่ option นะครับใน option เนี่ยการจูนที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับก็คือเป็นไปตามนี้นะครับ rotate คำ
ทุกอย่างปิดเรียบ
ทุกอย่างปิดเรียบนะครับ boss animation ก็ปิดอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบว่าเราไปเจอบอสใน dungeon อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ต้องมันก็จะจะไม่ตัด cut in เข้าไปทำให้ประหยัดเวลาด้วยนะฮะ อ่าแล้ว option ที่สำคัญอันนึงนี่คือ power saving นะครับอันนี้ต้องเปิดเป็น on นะอันนี้คือแบบเป็นโหมดรักษาพลังงานของ Summoner War ซึ่งถามว่ามันทำอะไรมั่งโดยละเอียดเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ผมเจอจากการเปิด power saving เนี่ยคือหนึ่งเครื่องผมมาร้อนช้าลงนะครับร้อนน้อยน้อยลงด้วยแล้วก็เหมือนกับว่ากินแบตน้อยลงด้วยเช่นกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่า reduce quality นะครับก็คือลดคุณภาพกราฟิกลงด้วยซึ่งส่วนใหญ่เวลาเราเราฟาร์มเนี่ยเราก็ก็คงจะไม่ค่อยดูพวก แอนิเมชันอะไรมากหรอกเนาะ
อืม
อ่า เอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบเฮ้ยเล่นมือหรืออะไรเอง เดี๋ยวเราค่อยค่อยปรับมากลับใหม่ ก็คือทีนี้หลังจากที่เราเซตตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็มันก็จะ reset เข้ามาที่อยู่อยู่ที่หน้าจอของเกมใหม่อีกทีหนึ่งเป็นการ restart เกมนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจ อ่าเดี๋ยว
อ่ามีข้อแนะนำด้วยถ้าใครเครื่องเก่าช้าๆอะไรเงี้ย setting พวกนี้ช่วยให้ได้นะ
อ๋อใช่ใช่ถูกต้องครับอ่าสำหรับโทรศัพท์มือถือเก่าๆก็ช่วยได้อีกระดับหนึ่งนะฮะ
ใช่เพราะว่ามี iPad รุ่นเก่าๆอยู่เอามาเล่น Summoners War ก็ใช้ setting พวกนี้
เพราะว่าตอนแรกนี่คือเล่นแบบไม่เซตอันนี้นี่ไฟไหม้เลยควันออกปุ๊บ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 
ไม่กระตุกค้าง
กระตกกึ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 กแล้ว crash อะ
เออ
อ่าโอเคเดี๋ยว
crash แล้วแบบว่าเสียจี้ลงดันเงี้ยจี้หายฮะ
เสียจี อ่าเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเซตไปแล้วเนี่ยมันจะมีความแตกต่างในในกราฟิก ก็คือสังเกตได้ว่าพวกกราฟิกที่เป็นเนี่ยมันจะคุณภาพมันจะต่ำต่ำลงนิดหน่อยนะฮะ อ่าแต่ตราบใดก็ตามที่เรายังจิ้มถูกถูกที่เดิมได้ผมว่ามันก็ยังโอโอโอเคอยู่นะอ่าเดี๋ยวตัวอย่างเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่เราเซตใหม่แล้วเนี่ยความอ่าความแตกต่างของของมันเนี่ยจะมีอะไรบ้างหนึ่งเลยเนี่ยกราฟิกของพวก dungeon ต่างๆเนี่ยสังเกตได้เลยว่ามันมันลดลงนะครับ
จะแย่เลยอะแบบดูแตก
เออมันจะดูแบบเออมันจะดูแตกๆนิดนึง อ่าทีนี้
ๆแต่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าคุณจะได้สิ่ง ที่กลับมาแน่นอนนะครับ
อ่า
เรื่องนั้น
ใช่ก็คืออย่างน้อยเนี่ยคือแบตเนี่ยมันไม่หายไปเร็วเหมือนแต่ก่อนมันก็จะอืมมันก็จะแบบฟาร์มได้นานขึ้นเสีย power bank ก็ไม่บ่อยเท่าเดิมละอะไรอย่างนี้เครื่องก็ร้อนน้อยลงไอ้อ่าเครื่องร้อนเนี่ยผมว่าเป็นเป็นประเด็นใหญ่เพราะว่ามันค่อนข้างจะลำลำบากเหมือนกันแบบเวลาที่แบบสมมติบางคนอย่างเงี้ยผู้ชายใช่ป่ะเอาเครื่องโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ย auto แล้วเอาใส่กระเป๋ากางเกงอย่างเงี้ยแล้วกางเกงบางๆอ่ะ ถึง
อืม
ถึงขั้นกับนั่งไม่ติดอะร้อนเลยอะบางที
อ๋อ
เนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าดูที่กราฟิกนะผมก็ว่ามันกราฟิกที่เป็น ทรี ทรี ดี ของแต่แต่ละด่านนะผมก็ดูว่าเอ้ยมันก็แตกต่างกันไม่ไม่มากเท่าไหร่นะเออ อันนี้เอามาฟาร์ม บี สาม โชว์นะครับของ Death Knight แสงแต่ว่าจริงๆอ่ะ trick เนี้ยคือมันสามารถใช้ได้กับการฟาร์มทุกรูปแบบเลยนะครับอ่าแล้วก็จะช่วยรักษาชีวิตไม่ไม่ไม่ใช่สิสามารถรักษาให้ อ่าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยมีมีอายุที่ยืนนานขึ้นด้วยนะครับ
อืม
อืมซึ่งผมเข้าใจว่าหลายๆคนน่ะการซื้อมือถือใหม่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
ใช่เราซื้อเพราะแบตเสื่อมนี่แหละ
อืม อืมพอแบตเสื่อมอีกอย่างสมมติว่าเดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยจะไปซื้อเครื่องใหม่ก็ต้องแบบย้ายข้อมูลอะไรอีกก็วุ่นวายอะเนาะ เอออย่างนั้นพยายามรักษาเครื่องเก่าให้มันอยู่นานๆดีกว่า
อืม แต่ยกเว้นพวก iPhone นะเขาบอกว่า ซื้อมาเปลี่ยนไปทุกปีคุ้มสุด
อืมทุกปีเลยใช่ไหมเออ
ใช่ใช่มีคนคำนวณไว้
แล้วก็มีมีคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับคือบางคนบอกว่าเอ๊ะอย่างนั้นน่ะทำไมจะจะไปเล่นบนมือถือทำไมล่ะไปเล่นบนแบบ emulator ดีกว่าอย่างเช่นแบบอ่า BlueStack อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเหมือนกับว่า BlueStack emulator เนี่ยคือเห็นมาหลายคนละที่โดนแบนไปเพราะว่าเอ่อเพราะว่ามันเหมือนกับว่าทางฝั่งคอมพิวเตอร์เขาสามารถ detect ได้ว่า user คนนี้มันอยู่ที่ไหนที่ต่างว่าคุณอาจจะยังไม่โดนแบนวันนี้แต่ว่าคุณเล่นไปอีกหนึ่งปีอย่างเงี้ยแล้วคุณมาโดนแบนตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องใช่ไหม
อืมก็ได้เลิกเล่น
อืมอย่างไง ก็ได้เลิกเล่น ซึ่งแบบผมคิดว่าเอ้ยอย่างนั้นอ่ะเออถ้าเกิดว่าอยากเล่นนานๆดีๆจริงๆอะนะอ่าเล่นในในสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตดีดีกว่านะครับคือเล่นในตัวเขาเรียกว่า อ่า native device หรือว่าเครื่องที่เป็นเครื่องจริงๆดีกว่านะครับ อืม เนี่ยแหละก็ดูจากกราฟิกอะไรก็โอเคนะเป็นปกติก็ยังฟาร์มได้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างนึงคือผมไปอ่านในคอมเมนต์ของอ่าของพวกตัวฟอรัมต่างต่างประเทศนะครับคือการทำ tuning อันนี้คือการแบบอ่าเปิด power saving mode เนี่ยมันจะช่วยลดการ crash ด้วย
ฮะจริงเหรอ
เออมาช่วย
นี่ขนาดปิดแล้วนะ
เออ
iPad ยัง crash เลย
จริง
<laughs>
เออแต่แต่เหมือนเหมือนกับว่าการการ crash มันอาจจะเกิดได้จากในหลายๆสาเหตุไงไอ้ตัวการทำ power saving เนี่ยมันอาจจะไปช่วยในทางใดทางหนึ่งอ่ะนึกออกปะ
อ่านึกออกมันก็
เออ
ช่วยอืม
มันช่วยรักษา
นึกออกแต่คงมันแก่เกินแก๊งอ่ะ
แก่เกินแกงนะ
อืม
<laughs> อ่า อ่ามาถึงด่านที่สามแล้วนะครับอืม ตอนนี้ก็แบบเก็บเรื่อยๆแล้วแบบอืมอาจจะเห็นว่าบางทีก็อาจจะแบบ แบบเหมือนกับมีคน inbox message มาแล้วจู่ๆก็หายไปนี่คือแบบเออก็มานั่งกด auto นี่แหละ <laughs> กดไปเรื่อย
ตอนนี้ได้กี่ตัวแล้วได้กี่ตัว
ๆได้มาประมาณห้าตัวละเป้าหมายคือเป้าหมายคือแปดร้อยชิ้นน่ะสิบหกตัว <laughs> ไม่รู้จะทันปะ
เออแล้วเทคนิคการหนึ่งในการ save แบตคือห้ามชาร์จมือถือไปเล่นไปนะ
อ่าเอออันนี้เห็นด้วยใช่ใช่โคตรใช่
เพราะว่าคือต้องเข้าใจก่อนว่าที่แบตมือถือเสื่อมเนี่ย เพราะว่าเกิดจากความร้อนนะครับ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราชาร์จไปเล่นไปเนี่ยเครื่องมันจะร้อนมากทำให้มือถือเสื่อมนะ
โหผมนี่ทำประจำเลย <laughs> อยากจะร้องไห้
<laughs> ไม่น่าเปลี่ยนไปสองก้อนแล้วอะ
เออเปลี่ยนไปสองก้อนแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเวลาเล่นคงคงปล่อยให้มันหมดเป็นล็อตๆแล้วล่ะ
แล้วก็อีกอันนึงเป็นเหมือนว่าความเข้าใจผิดที่แต่ก่อนเขาบอกว่าห้ามอะไรนะเสียบมือถือชาร์จไว้เต็มนานๆใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เขาแก้ <laughs> จริงๆเขาแก้มานานแล้ว
เขาตัดไฟออกใช่ป่ะ
ก็คือ มันจะตัดอัตโนมัติใช่
เออใช่ใช่คือเสียบอะเสียบเสียบทิ้งไว้อะได้แต่ว่าทีเนี้ยอ่ามันมันต้องมองในแง่ของนี่ไงถ้าเกิดสมมติว่าเสียบเสียบค้างไว้ใช่ป่ะแต่ถ้ามันมันเต็มแล้วก็ปิดไปเถอะเพราะถ้าเกิดว่าเสียบค้างไว้มันก็ยังจะมีไฟเข้ามาในสายอยู่ก็คือถ้าอยากรักษาพวกสายพวกหัวต่ออะไรก็ถอดมันออกมาดีกว่า
อืม มันสายมันหัวต่อไม่เกี่ยวว่าแต่ก็โอเคแล้วแต่
อืม ก็แต่ว่าจริงๆอ่ะคือเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือถ้าถ้าเกิดว่าเสียบทิ้งทิ้งเอาไว้อ่ะคือไฟมันไม่เข้าไปในในแบตละถ้าเกิดว่าแบตแบตมันเต็มเออประเด็นเยอะตรงนั้น
ใช่ มันจะตัดอัตโนมัติ
อืม
ก็ คือจะบอกว่าก่อนนอนแล้วเสียบมือถือค้างไว้ไม่เป็นไรครับมันก็ตัดอัตโนมัติของมัน
อืมครับ <clears throat> ก็
ได้เป็นสาเหตุให้แบตเสื่อมใดๆทั้งสิ้น
อืมแต่ว่าสิ่งสำคัญเหนืออื่นใดที่สำคัญกว่ากว่าแบตนะครับคือการนอนที่เพียงพอนะครับ อันนี้แอบแอบแอบ
นี่แซวเรา
แอบจิกกัด <laughs> แอบแอบ
ติด Wonder Tactic ดีกว่า
แอบแอบจิกกัดนะครับ คือตลกมากคือประมาณว่าผมอะแบบประมาณว่าปกติแล้วว่าเวลาสักช่วงแบบอ่าเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเริ่มนอนแล้ว ผมก็ถามเอ้ยจุนอนยังเออจุบอกเออแป๊บเดียวนะเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนเออปุ๊บผมตื่นมาอีกทีตีห้าจุมันยังนั่งอยู่เลย
<laughs> ยังกดเลย
<laughs> คือคือเห็นแล้วสิ่งสิ่งสิ่งที่รู้เนี่ยก็คือมันไม่ได้นอนแน่ๆมันไม่ใช่ว่ามันมันมันตื่นก่อนเราเป็นไปไม่ได้เพราะปกติไอ้นี่มันนอนนานมาก
แล้วตื่นอีกทีเที่ยง
<laughs> อ่าก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอ่าเป็นห่วงเป็นห่วงนะฮะ
ก็จะบอกนะครับว่า จริงๆแต่ก่อนเคยนอนอย่างเงี้ยแล้วนอนน้อยสาเหตุได้อ้วนจริงๆนะ
อืมอ๋อใช่
มันแล้วแต่คนอะว่าเรานี่คือแบบถ้านอนไม่พอนี่คืออ้วนอะ
อ๋อบางบางคนนอนนอนดึกแล้วก็จะจะกินด้วยไง บางคนนอนดึกก็
ไม่เกี่ยวกินกินกลางคืนก็ ก็กินแต่ว่า มันมันเหมือนว่าร่างกายมันไม่ปรับอะมัน
อ๋อมันมันไม่การการเผาผลาญไม่เป็นปกติ
พัก พอก็เลยแบบพยายามจะเก็บ
อืม
มันพยายามจะเก็บไขมันอะอืม
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆนะคือผมมามีทริคหนึ่งในการเล่นซัม Summoners War แล้วน้ำน้ำน้ำหนักลดลงด้วยนะ รู้ว่าทำไง
จริงเหรอไม่มีตังค์กินข้าวอะ
อันนั้นน่ะหนึ่งอัน แต่ว่าเออแต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะคืออย่างสมมติเวลาเวลาอย่างอย่างอย่างเมื่อวานเนี้ยผมไปวิ่งสวนลุม
อ๋อ
ผมก็กดฟาร์มไปด้วยวิ่งไปด้วย
อืม อืม
แล้วเปิด power saving เนี่ยแหละ
อ๋อ
เออเปิด power saving แล้ววิ่งสวนลุมไปด้วยเนี่ยทำให้แบบว่าเราทั้งแข็งแรงแล้วก็ <laughs> เราก็สามารถฟาร์มเก็บชิ้นส่วน Death Knight Death Knight แสงไปได้ด้วย
แล้วแล้วสักพักมือถือก็ตกใช่ไหมก็
มีมีคน
ซื้อมือถือใหม่
ซื้อมือถือไปไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือแบบมันเหมือนกับว่าเวลาผมผมวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีเป็นเป็นคล้ายๆสายสายมือถือเอาไว้อะไรเงี้ยเออ อ๋อโทษทีนะครับอีกอย่างที่ลืมบอกคือเอ่อการปิดสิการปิดเพลงด้วยนะ
อ๋อเออเออไม่จะปิดซับหมดใช่ไหม
อ่าการ การปิดเพลงด้วยใช่ใช่แล้วก็คือคือปิดปิดเสียงเอฟเฟกต์อะเสียงเอฟเฟกต์อะเอาแบบเบาๆก็ก็พอไม่ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่รู้ไงว่าไอ้ดันมันจบแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ถ้าเราไม่ได้ดูจออยู่ไงก็เลยเปิดเสียงไว้นิดนึงพอแต่ว่าเสียงแต่ว่าเพลงเอาออก
เราเราเคยปิดไว้หมดเว้ยเสร็จแล้วก็ลืมหันมาอีกทีแบบว่ามันค้างอยู่ตรงนั้นนานมาก
ลืม จริงๆมันมีอีกอีกอีกอารมณ์นะคือประมาณว่าแบบเหมือนกับว่าพอเราเปิดเกมใหม่ใช่ป่ะ เราเปิดเกมมาใหม่เสร็จปุ๊บอะแล้วเราไปกดไอ้พวก dungeon ที่ที่เราเคย auto เอาไว้ใช่ป่ะพอเข้า dungeon ปุ๊บอะเราลืมว่าต้องไปกด
อืม
auto ตอนตอนเริ่มไงก็ปล่อยทิ้งไว้ห้าทีกลับมาดูทุกคนยังยืนนิ่งเหมือนเดิม
ของเรานี่เว้ยใน arena คือมันจะมีไอ้ตัว rival ใช่ป่ะ
เออใช่
มันจะยืนแบบเฉยๆใช่ป่ะ
เออดีนิ่งๆอยู่คือ
เออแล้วเราก็ลืมกดไว้แล้วก็กดกดให้มันสู้ก็นึกว่าแบบมันสู้ auto เลยกลับมาแม่งยืนมองหน้ากันอยู่เหมือนเดิม แล้วแบบมันก็เผาแบตด้วยไงคือหน้าจอมันเปิดอยู่อย่างนั้นอะนานมากอ่ะ
ใช่ใช่
เออแล้วก็แบบเอ้ยแกมึงจะมองหน้ากันทำไม
อ่าโอเคจะหมดแล้วอ้าวอีนุตายกลับมาเร็วนี่เรียบร้อย
อืมฮินุ
อืม
จริงๆน่าเน้นทีมที่มันคนเขาหาง่ายๆหน่อยนี่เล่นจะโคตรทีมเลย
เออใช่จริงแบบว่ากะว่าจะต้องเอาคือถ้าเอาพลีแสงออกนะแล้วก็เป็นตัวที่ธรรมดากว่านี้มันมันก็น่าจะทำได้เคยเคยเอาเป็นสลัดน้ำมาแหละแต่ทีนี้พอดีทีมนี้มันเป็นทีมที่มันติดแล้วมันใช้อยู่ประประจำคือแบบแบบเน้นเน้นเน้น play safe ไงเล่นแบบเอาให้ผ่านชัวร์ๆไว้ไว้ก่อน อืมประมาณนั้น อืมคือแบบว่าพอเอาคือตอนนั้นเอาไพไพเรตน้ำมามาลงอย่างเงี้ยคือแบบว่าลงลงประมาณสักหกรอบเจ็ดรอบมันอาจจะมีพลาดสักหนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่า rune เรายังไม่แน่นด้วยไง
อืม
เออแล้วคือแบบพอมันตายปุ๊บอย่างเงี้ยมันมันจะมีจังหวะที่แบบเหมือนกับว่า ทีมเราอะโดนแบบไม้ไม้กางเขนแล้วไอ้ตัวพลิสไอ้เราไอ้ตัวแบบตัวฮิวอย่างเงี้ยอินุแสงฮิวปุ๊บก็ติดไม้กางเขนละ พอติดไม้ไม้ไม้กางเขนปุ๊บก็ฮิวไม่ได้พอฮิวไม่ได้ไอ้ตัวที่มันเป็นตัวชุบมันก็โดนฆ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยตายตามกันไปเรื่อยๆอืมแต่สาเหตุที่ที่ต้องใช้อินุแสงเนี่ยเพราะว่าเอาไว้เปิดก่อแตกนี่แหละแล้วก็เอาไปทำแดม
อืม
damage
อ๋อตายตายตามนี่มันดูน่ากลัวเลยนะ
เออตกตายตามกันเรื่อยๆถ้ามันตายทีก็ลำบากเลย อ่าเอาละครับอันนี้ก็เป็น trick เกี่ยวกับการฟาร์มแล้วก็การรักษาอุปกรณ์นะครับอ่ากด
ใช่ครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับกดไลค์กดแชร์ถ้าคุณมีทริคอะไรก็แชร์ด้านล่างนะครับ
ครับผม
เราก็มาร่วมแชร์กัน
อ่าถูกต้องนะครับขอบคุณมากที่มาร่วมในสังคมแห่งการแบ่งปันของเรานะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ